สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะคะแบรนด์ดังของยุโรปค่ะลูกค้าค่ะและแบรนด์ดังของยุโรปนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ pantiptv แล้วค่ะลูกค้าค่ะและแบรนด์นั้นนะคะคือแบรนด์beko นั่นเองค่ะลูกค้าค่ะและวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแบรนด์beko นะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนกันบ้างค่ะและถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวตามพี่เดียมาดูกันก่อนเลยค่ะ และนี่นะคะบ้านไหนที่ยังไม่มีเครื่องปรับอากาศค่ะลูกค้าค่ะสำหรับแบรนด์beko ค่ะลูกค้าค่ะมีเครื่องปรับอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็น เก้าพัน บี ที ยู นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู และ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ค่ะลูกค้าค่ะราคานี้ถูกมากค่ะและมีแค่ที่ร้าน pantiptv เท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะสำหรับแอร์beko เก้าพัน บี ที ยู นะคะลูกค้าค่ะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะและราคานี้นะคะสามารถผ่อนบัตรประชาชนได้ด้วยและสามารถรูดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะแอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ fixed speed ค่ะลูกค้าค่ะเย็นเร็วนะคะลูกค้าและตัวนี้นะคะมีแผ่นกรองด้วยนะคะลูกค้าขาช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วยค่ะและนวัตกรรมของเขาล้ำจริงๆค่ะลูกค้าค่ะใครนะคะที่ชอบแบรนด์ยุโรปนะคะแบรนด์beko นะคะลูกค้าค่ะมากันได้ที่ร้าน pantiptv เลยค่ะ และนี่นะคะลูกค้าขาใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าอัตโนมัติค่ะลูกค้าขาแบรนด์beko เขาก็มีเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าค่ะและแบรนด์beko นะคะมีทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้นะคะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะและตอนนี้นะคะลิเดียอยู่ที่เครื่องซักผ้าถังเดียวค่ะก็คือเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินั่นเองค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาด้วยดีไซน์สวยหรูค่ะลูกค้าค่ะและของเขานะคะใช้งานง่ายค่ะด้วยโหมดภาษาไทยค่ะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะปิดหรือเปิดนะคะคนแก่ที่บ้านคนสูงอายุก็ใช้ได้ค่ะลูกค้าค่ะและของเขานะคะเป็นฝาอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะสะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานค่ะและสมมุติว่าเราอยากรู้นะคะว่าผ้าของเราไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะสามารถมองเข้าไปด้านในได้เลยค่ะของเขาเป็นกระจกนิรภัยนะคะลูกค้าค่ะและตัวนี้นะคะอยู่ที่สิบสองกิโลค่ะลูกค้าค่ะปกติจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้นะคะแบรนด์beko นะคะเอามาลดราคาเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะรับประกันนะคะสูงสุดถึงห้าปีกันเลยค่ะหากคุณลูกค้านะคะอยากได้นะคะลูกค้าสามารถเข้ามาได้ที่ร้าน pantiptv ได้เลยค่ะ
สองลงไปเลย
ว้าวและนี่นะคะใครนะคะที่กำลังมองหานะคะเครื่องซักผ้าสองถังค่ะแบรนด์beko เขาก็มีนะคะเมื่อกี้นะคะเป็นเครื่องซักผ้าถังเดียวแล้วมากันที่สองถังกันบ้างค่ะลูกค้าค่ะระบบนะคะใช้งานง่ายค่ะเป็นโหมดภาษาไทยค่ะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเปิดปิดทิ้งน้ำซักล้างค่ะลูกค้าค่ะเป็นระบบภาษาไทยใช้งานง่ายค่ะลูกค้าและก็ถังใหญ่นะคะเป็นเครื่องซักผ้าสองถังเก้ากิโลสีขาวนะคะดีไซน์เขาออกมาสวยงามมากๆค่ะและแบรนด์นี้นะคะปกตินะคะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และตอนนี้นะคะเราขายเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะไม่ว่าลูกค้าจะซักนะคะหรือจะอบแห้งค่ะลูกค้าค่ะสะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะมีใหญ่สุดนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เลยค่ะสิบแปดกิโลค่ะไม่ว่าลูกค้านะคะจะซักผ้านวมนะคะหรือจะซักผ้าธรรมดาก็ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะและราคานี้นะคะสิบแปดกิโลค่ะลูกค้าปกติขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้นะคะเราขายเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอบผ้าของเราก็มีค่ะลูกค้าค่ะสำหรับเครื่อง อบผ้าฝาหน้าหรือเครื่องซักผ้าฝาหน้านะคะลิเดียอยากจะบอกว่าขายดีมากๆค่ะรุ่นนี้ค่ะเพราะลูกค้าซื้อกันไปเยอะมากๆค่ะและสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะและที่อยู่ตรงหน้าของลิเดียนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องอบผ้าฝาหน้าค่ะช่วงหน้าฝนแบบนี้ต้องมีเครื่องอบผ้านะคะลูกค้าคะแบรนด์beko เข้ามาเล่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะลูกค้าและตัวนี้นะคะสามารถอบลมร้อนได้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะตั้งโปรแกรมได้ทั้งหมด สิบห้า โปรแกรมกันเลยทีเดียวค่ะและตัวนี้นะคะจะมีระบบเซ็นเซอร์ควบคุมการทำงานอัตโนมัติค่ะลูกค้าค่ะสะดวกสบายค่ะจะมีระบบบล็อกเด็กค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะหากหากเครื่องทำงานอยู่แล้วก็เรามีเด็กน้อยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้จะมีระบบบล็อกเด็กให้อัตโนมัตินะคะลูกค้าค่ะจากปกตินะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะเราเอามาลดลูกค้าค่ะเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะโปรแกรมของเขานะคะดีมากๆค่ะลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะลูกค้าถ้าหากคุณลูกค้านะคะอยากได้เครื่องซักผ้านะคะของแบรนด์beko หรือเครื่องอบผ้าของแบรนด์beko ลูกค้าสามารถเข้ามาได้ที่pantiptvเลยค่ะ ว้าวแบรนด์beko จัดหนักจัดเต็มค่ะรอบนี้นะคะใครนะคะที่อยากได้ตู้เย็นนะคะลูกค้าค่ะไม่ว่าไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าค่ะแบรนด์beko ของเขาก็มีค่ะลูกค้าค่ะและตัวนี้นะคะจะเป็นตู้เย็น สิบหกจุดห้า คิว ของแบรนด์beko ค่ะลูกค้าค่ะนะคะตัวนี้นะคะจะแสดงผลผ่านหน้าจอตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะเป็นสีดำดีไซน์เขาสวยมากๆค่ะและที่สำคัญนะคะจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะประหยัดไฟค่ะลูกค้าค่ะเขามีการันตีประหยัดไฟห้าดาวให้อีกด้วยค่ะลูกค้าและตัวนี้นะคะลูกค้ากำจัดกลิ่นภายในตู้นะคะเหมือนกับเราอะค่ะแช่ของแช่ผักแช่เนื้อแช่เนื้อสัตว์หรือว่าแช่อะไรต่างๆนะคะตัวนี้นะคะจะมีระบบกำจัดกลิ่นภายในตู้นะคะและตัวนี้จะเป็นโหมดจะมีโหมดประหยัดพลังงานเหมือนที่ลิเดียบอกเมื่อกี้ค่ะลูกค้าค่ะและใครนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแช่ผักผลไม้นะคะตัวนี้นะคะจะควบคุมวิตามินของผักผลไม้ให้อยู่แบบคงที่และยาวนานเลยค่ะลูกค้าค่ะสายฮิวสาย healthy นะคะห้ามพลาดนะคะสำหรับตู้เย็นแบรนด์beko สิบหกจุดห้า คิว ตัวนี้นะคะเป็นสี่ประตูนะคะลูกค้าค่ะข้างล่างจะเป็นชั้น freeze ค่ะ freeze ของได้เยอะได้จุกจริงๆค่ะและที่ลูกค้าเห็นคุณสมบัติเขาเยอะแบบนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะปกติเราขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้นะคะเราขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะราคาแบบนี้นะคะมีแค่ร้านpantiptvเท่านั้นนะคะแถมยังมีของแถมให้อีกด้วยค่ะลูกค้าค่ะและอย่าลืมนะคะลูกค้าใครนะคะที่อยากได้แบรนด์ยุโรปนะคะของแบรนด์beko ค่ะลูกค้าขาให้มาได้ที่ร้านpantiptvได้เลยค่ะและอย่าลืมนะคะคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้คิดถึงpantiptvค่ะบ๊ายบาย